สวัสดีครับวันนี้ กำลังมาแล้วครับผม มาแล้วโอ้ย ว้าว โอ้โหโคตรเร็ว เอ้า เร็วเกิน <laughs> โอ้โหโคตรเร็วเลย เร็วครับท่านผู้ชม เอ้า
ให้หล่นนะ
โอเค โอ้โห เร็ว ห้ามหยุดโอ้โห ห้ามหยุด
ห้ามหล่นนะจูห้ามหล่นนะรถอะ
เอ
จูใส่เต็มที่อยู่แล้วนะครับจู
เจ็บเจ็บเจ็บเงียนเงียน
ใส่เต็มที่อยู่แล้ว
ไง โอ้
ฟังเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหลดความเร็วอันนี้ อ้าวเป็นงั้นนะ
ถึงแล้วถึงแล้วเหรอ
ฮะ มีอีกไม่ใช่ไง ไปต่อ อ๋อหยุดหยุดหยุด30 เมตร <laughs> คือ
Continue slow เขาบอกให้ไปช้า
เพราะ
ก็มันต้องขึ้นแล้ว
ปล่อยมือ
สุดแล้วถึงแล้วจูว่าถึงแล้ว
ใช่เหรอ
สุดแล้วมีแค่นี้แหละ
โอ้โห ว่าแต่เสียวจริงนะ
จูว่าก็สนุกอยู่แหละ
เอาอีกทีไหมล่ะ
มันน้อยไปนิดนึง โอ้ยพอเปลืองตังค์
ไง อะไรกี่บาท ลองปล่อยมือ ปล่อยมือ เนี่ยนิว <laughs> ล่ะ
ยังไม่ทันจะมันเลย
ฮะ
ยังไม่ทันจะมันเลย
เนี่ย
เออใส่อีกนิดนึง
ถ้าเยอะอีกเยอะสุดๆอะตัวมันปะ
เยอะสุดก็มันดิ น้อยไปหน่อยอ่ะ
<laughs> อันเนี้ยนะ
เดียวเอง มันแค่ปื๊ดหนึ่งเองสองปื๊ดเองก็หมดแล้ว
เออ ต้องปืนเยอะๆนะ มันจะมัน แต่หนูว่ามันแต่มันน้อยไป
อืม
เออแต่มันนะดูดิเด็กผู้หญิงเล่นคนเดียวเป็นไง ก็สุด สุดๆอะ ห้ามหยุดโหไปเรื่อยๆเลยเหรอ โอ้ ยังไม่หมดไม่ใช่ไง
ไม่รู้อะ
หนูว่ายังไม่หมดหรอกมีอีก
หมดแล้วกูว่าวนเข้าแล้ว
ไง ถ้ามีอีกก็มันนะ โอ้เล่นโทรศัพท์ไปถ่ายไปเว้ย ถ่ายไป เล่นไปว่างั้นนะ จบเลยนะ
จบแล้ว
หนูว่ายัง เออจบแล้วจริงด้วย
มันวนเข้าแล้ว
ชิด ชิด ชิด
ชิด
ชิด
ชิดเหยียบเลยเหยียบเลยกดเลยไม่ได้ยิน
โอ้โหโอ้โอ้ไม่เป็น เฮ้ยเขาจะชนป่ะน่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวรอดู
ชีเขาอ่ะน่าจะเล่นหน่อย เออ นี่ไม่หล่นโทรศัพท์เลย เอา ต่อ
ปึ๊บ
ไปยัง
กดไปลงได้เลยครับกดเบลบรรลุอ่ะกดนู่นกดข้างขวา
วันละ
ไปลง ถูกไหม
อ้าวฮะ
ถูกไหม
หนุก เป็น
ไป
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วพอแล้วเล่นคลิปนานก็พอแล้วเล่นแล้วไป
โอ้อยากเล่นอีกอะ แล้วจะไปต่อที่ไหน แล้วไปต่อแม่ฮ่องสอนอีก4 คืน 3 วันเนี่ยนะ โอ้ไม่มาเลยอะ อยากถ่ายกันนะ